คาถาหลวงปู่ทวด ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่ความโชคดี อานุภาพของคาถาหลวงปู่ทวด การสวดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด หรือสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง โดยบางคนก็จะกลัดไว้ที่เสื้อของทารก เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคล แต่หากใครที่กำลังติดต่อธุรกิจ หรือค้าขายก็จะเกิดโชคลาภ ประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง ปัจจุบันคนส่วนใหญ่จึงนิยมพกพระติดตัวเสมอ และสวดเมื่อต้องการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
วิธีการบูชาหลวงปู่ทวด เตรียมธูปแขกหรือธูปสีดำจำนวนเก้าดอก ดอกมะลิสีขาวเก้าดอก จากนั้นก็ให้ท่องนะโมสามจบตามด้วยคาถา ตามด้วยคาถาหลวงปู่ทวดอีกสามจบ
คาถาบูชาหลวงปู่ทวด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา คำแปลของบทสวดหลวงปู่ทวด จากคาถาบูชาหลวงปู่ทวดแปลความได้ว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าพระคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้